มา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  รอเก็บเห็ดครับคือเก่าคือเก่าดีนี่ โอ้ขึ้นแล้วนี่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 อ่าตัว โอ้นี่ดีนี่ดีนี่ดี ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เห็ดปวกเฮานี่นี่นี่โอ้ นี่นี่นี่มาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดปวกกัน เอา เด้เด้ นี่อีกนี่อีกนี่อ่านี่ นี่นี่นี่นั่นอีกนะ โอ้ ออกแล้วออกแล้วออกแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อ เก็บเห็ดปวกน้ำกันนี่นี่นี่ ตะปูตะปีอยู่นี่โอ้นี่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  ดีดีนี่โอ้ ออกแล้วออกแล้วออกแล้วพี่น้อง เด้อมาเด้อ โอ้ งาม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  งามเลยนี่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  โอ้จุ่มนี่ก็ได้ งามอยู่พี่น้อง ดีฮะดีฮะ อืมนี่นี่ แล้วออกแล้วนี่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  โอ้จุ่มนี่ก็ บานแล้วครับ เริ่มบานแล้ว เริ่มบานแล้วเริ่มบานแล้ว เริ่มบานแล้ว เริ่มบานกันแล้ว กำลังออกกำลังออกพี่น้อง มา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  มาแล้วทางพี่พี่น้องบัดนี้ เด้เด้เด้อือเจออีกแล้วนี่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 โอ้นี่เด้นี่เด้ โอ้งามเลยพี่น้อง กำลังงามกำลังงามเลย นี่นี่นี่ กำลังออกสวยๆเลย ให้ดีให้ดี อืมนี่เด้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้ ออกแล้วออกแล้วเก็บแล้วโอ้ย กวาดต่ำเลยนั่น นี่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  ออกแล้วออกแล้ว งามเลยงามเลยนี่ นี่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  ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว นี่ก็ออก มามา สิออกอีกกี่บ่ วันนี้ยังบ่ออกเลยครับนี่ปีก่อนนะออกตั้งหลายเลยครับ เต็ม ปีนี้ยังบ่เห็นเลย ออกแล้ว อันนี้มาถ่ายเบิ่งก่อนครับแล้วค่อยมาเก็บครับ จะไลฟ์สดอยู่ อันนี้อีก นี่ นี่ก็ออกครับยังบ่ออก บ่หลายเนาะนี่ดิ เห็นบ่เห็นบ่ อืมบ่หลายออกอยู่นี่ ดีดี ดีดี อืมดีดี เห็นบ่เห็นบ่ ออกไปทั่วเลยนี่ โอเคโอเค เอาพี่น้อง พาเก็บแล้วบัดนี้เดี๋ยวไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ